ขอเก้มาตินเชื่อว่าตอนนี้ducatiได้เลือกคนที่จะเป็น teammate ของบัญญาย่าแล้ว พราแม็กจะเลือกใช้รถอะไรในปี 2025 มาร์ค มาร์เกซใช้สูตรอะไรในเลอมัง กลับมาพบเจอกันเป็นประจำครับกับการรายงานข่าวสารในวงการโมโตจีพีที่ผมจะนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันอย่างเป็นประจำ ก่อนไปรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม 94 Gaming กันด้วยนะครับผมเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากผม สวัสดีครับอยู่กับผม 94 Gaming มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกครับ คอเก้มาตินเชื่อว่าตอนนี้ducatiได้เลือกคนที่จะเป็น teammate ของบัญญาย่าแล้ว คอเก้มาตินครับผู้นำคะแนนสะสมชิงแชมป์โลกในขณะนี้เชื่อว่าเขาไม่มีอะไรที่จะต้องพิสูจน์อีกต่อไปแล้วเกี่ยวกับความสามารถในการขึ้นไปอยู่ทีมโรงงานducatiในปี 2025 มาตินสามารถสร้างผลงานอันยอดเยี่ยมได้อีกครั้งในการแข่งขันที่สนามเลอมังประเทศฝรั่งเศสที่สามารถเป็นอันดับที่ 1 ตั้งแต่การ qualify ชนะการแข่งขัน sprint race และชนะการแข่งขันในรอบ full race มาตินสามารถทำลายสถิติเวลาไปเมื่อวันเสาร์ก่อนที่จะชนะใน sprint race และชนะการแข่งขัน full race ในวันอาทิตย์ ถึงแม้ว่าการแข่งขันในรอบ full race จะไม่ได้ขึ้นนำตั้งแต่เริ่มต้น แต่สุดท้ายหลังจากการต่อสู้อย่างดุเดือดกับฟรานเชสโกบัญญายามาตินก็สามารถคว้าชัยชนะครั้งที่ 5 จากการแข่งขัน 10 รายการมาได้สำเร็จ ซึ่งขณะนี้ครับชื่อของมาตินกำลังพัวพันในการต่อสู้กับมาร์ค มาร์เกซและอีเนียบาสเตนินีสำหรับที่นั่งในทีมโรงงานducatiในปี 2025 บางส่วนก็รายงานว่ามาตินจะได้ที่นั่งนั้นไป อย่างไรก็ตามครับมีบางส่วนที่เชื่อว่าที่นั่งตัวนั้นจะเป็นของมาร์ค มาร์เกซ แต่ไม่ว่าducatiจะก้าวไปในทิศทางใดครับมาตินก็มีความสุขที่ได้พิสูจน์ทุกสิ่งที่เขาต้องการแล้วโดยมาตินได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมคิดว่าผมไม่มีอะไรจะต้องพิสูจน์อีกต่อไปแล้วล่ะครับ ผมคิดว่าเรื่องอนาคตของผม ผมสามารถพูดได้เต็มปากเลยครับว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในการแข่งขันสนามต่อๆไปมันจะไม่เปลี่ยนแปลงความรู้สึกของผมแน่นอนแม้ว่าผมจะชนะหรือแม้ว่าผมจะล้มแต่ผมคิดว่าผมได้ทำสิ่งที่จำเป็นที่ต้องทำแล้วและผมก็มีความสุขมากกับผลงานของผมในตอนนี้ครับ จากนั้นมาตินก็ได้บอกว่าตอนนี้ducatiน่าจะรู้แล้วล่ะครับว่าใครจะมาเป็น teammate ของบัญญาย่าในปี 2025 ซึ่งมาตินได้บอกว่า แน่นอนครับว่าเรื่องนี้มันสำคัญมาก ผมคิดว่ามันควรจะชัดเจนกว่านี้ได้แล้ว ถึงจะยังไงผมคิดว่ามันจะไม่เปลี่ยนแปลง ต่อให้ผมอยู่ตรงไหน ผมก็คือคนคนเดียวกับเมื่อวาน ดังนั้นพวกเขาต้องตัดสินใจแล้วครับว่าจะเลือกใคร แต่ผมว่าตอนนี้พวกเขาคงเลือกได้แล้วล่ะครับ และไม่ว่ามันจะเป็นอย่างไร ผมว่ามันจะออกมาในทิศทางที่ดี ผมอยากร่วมงานกับทีมducatiจริงๆครับ แต่ถ้าพวกเขาไม่ต้องการผม ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามที่เราไม่รู้ ผมก็จะมอบความสามารถของตัวเองให้กับคนอื่นแทน ก็เป็นคำพูดของคอเก้มาตินแหละครับ ที่ได้ออกมาพูดถึงความต้องการในการเข้าร่วมทีมโรงงานducatiในปีหน้า ซึ่งแกก็พูดเรื่องนี้มาตลอดตั้งแต่ต้นปีแล้วล่ะครับ ไม่รู้ว่าducatiจะใจอ่อนได้หรือยัง เพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าใครกันนะ ที่จะมาเป็น teammate ของฟรานเชสโกบัญญาย่าในปีหน้า คอเก้มาติน อีเนียบาสเตเนนีหรือจะเป็นมาร์คมาเกต คอมเมนต์มาคุยกันครับ ข่าวต่อมาครับ พราแม็กจะเลือกใช้รถอะไรในปี 2025 นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวเลยครับที่น่าติดตามมากๆสำหรับทีมพราแม็กที่กำลังจะหมดสัญญากับducatiในปีนี้ และกำลังมีข่าวกับยามาฮ่าว่ายามาฮ่ากำลังสนใจและเจรจากับพราแม็กเพื่อจะให้พราแม็กทำทีมรองของยามาฮ่าในปีหน้า เมื่อเทียบกับ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา มีความเป็นไปได้สูงมากครับที่ทีมพรีมาพราแม็กจะยังคงเดินทางร่วมกับducatiต่อไป ถึงแม้ว่าจะมีข้อเสนอสำคัญจากยามาฮ่าก็ตาม สัญญาปัจจุบันของพราแม็กและducatiมีเงื่อนไขที่อนุญาตให้พวกเขาขยายระยะเวลาการเป็นทีมรองออกไปอีก 2 ปีโดยอัตโนมัติ ซึ่งนั่นหมายความว่าพวกเขาจะยังสามารถใช้รถแข่งสเปคโรงงานไปได้อีก 2 ปี ถ้าหากใช้เงื่อนไขที่กล่าวมา แต่นั่นแหละครับ ผลตอบแทนทางการเงินจากทีมยามาฮ่าดูเหมือนจะเป็นทางเลือกที่น่าดึงดูดใจเช่นกัน ก่อนการแข่งขันที่ฝรั่งเศสครับ มีการรายงานในอิตาลีว่าพราแม็กตั้งใจที่จะรอจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม นั่นคือวันสุดท้ายที่พวกเขาจะสามารถใช้งานเงื่อนไขตามสัญญาได้ หรือสามารถเพิกเฉยต่อเงื่อนไข เพื่อเป็นการตัดสินใจอนาคตของพราแม็กในปีหน้า แน่นอนครับ การตัดสินใจครั้งนี้ของพราแม็กจะมีผลกระทบอย่างมากแน่นอนต่อรายชื่อนักแข่งในทีมในปี 2025 ไม่ว่าพราแม็กจะใช้ GP25 จากducatiหรือจะเลือกใช้ YZR M1 จาก Yamaha ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับนักบิดในทีมของพวกเขาแน่นอน ซึ่งเว็บไซต์ crash.net ครับได้บอกว่าการต่อสู้แย่งชิงเก้าอี้ทีมโรงงาน ducati ในปี 2025 ระหว่างมาร์ค มาร์เกซ คอเก้ มาติน และอีเนีย บาสติเนนีจะมีความสำคัญมากขึ้น หากพราแม็กไม่ได้อยู่กับ ducati ต่อไป เนื่องจากแผน B ของพราแม็กจะถูกขีดค่าออกจากตารางความเป็นไปได้ทันที ซึ่งตรงนี้แหละครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าแผน B ของพราแม็กคืออะไร ข่าวต่อมาครับมาร์ค มาร์เกซใช้สูตรอะไรในเลอมัง มาร์ค มาร์เกซสร้างปรากฏการณ์อีกครั้งในสนามเลอมังครับด้วยการออกสตาร์ทจาก grid ที่ 13 และสามารถจบการแข่งขันในรอบ sprint race และ full race ด้วยอันดับที่ 2 ถึงแม้ว่าในรอบ full race การออกตัวขึ้นมายังแถวหน้าจะทำได้ไม่ดีเท่ากับรอบ sprint race ก็ตาม แต่มาร์ค มาร์เกซครับก็สามารถขึ้นมาถึงอันดับที่ 8 ได้เลยครับเมื่อผ่านไปแค่ 1 รอบเท่านั้น จากนั้นมาร์เกซก็ไล่แซงนักแข่งที่อยู่ด้านหน้ามาทีละคน ก่อนที่จะไปร่วมการแย่งชิงอันดับบนโพเดียมกับคอเก้มาตินและเปโก้บัญญายา โดยมาร์ค มาร์เกซครับได้ให้สัมภาษณ์ว่า วันนี้เราถึงตำแหน่งบนโพเดียมได้ช้ากว่าวันเสาร์ครับ เป็นเรื่องจริงครับที่เมื่อวันเสาร์เราออกสตาร์ทได้แบบโคตรดี และนั่นมาทำให้ผมได้โพเดียมในอันดับที่ 2 ในการแข่งขัน sprint race แต่อย่างที่ผมพูดไปนั่นแหละครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือผมมีความเร็วมากพอ ที่จะแซงและกลับมาบนโพเดียมได้ใน full race ผมรู้ครับว่าผมมีความเร็วในสนามนี้ ดังนั้นผมจึงพยายามแซงนักแข่งคนอื่นอย่างช้าๆ และเมื่อตอนที่ผมกำลังต่อสู้เพื่ออันดับที่ 3 ผมเสียเวลากับดิจิอันไปบ้างแล้ว ตอนนั้นในหัวผมคิดว่าโอเค อันดับที่ 3 ก็ไม่เป็นไร แต่แล้วผมก็ตาม 2 คันหน้าทันครับ และผมก็มีความเร็วมากพอ ผมนึกว่าเปกโก้จะต้องแซงมาตินในช่วง 2-3 รอบสุดท้ายแน่นอน ดังนั้นผมจึงตัดสินใจที่จะแซงเขา มาเกตครับพูดเสริมว่า เมื่อวันอาทิตย์ผมก็ออกสตาร์ทได้ดีครับ และสามารถแซงขึ้นมาได้บางอันดับ แต่ในทางกลับกันช่วงโค้ง 1 2 3 ในรอบแรก ผมขี่ได้ไม่ค่อยดีเลย ผมบอกกับตัวเองว่าโอเค ค่อยๆไปทีละ step จากนั้นเมื่อทุกอย่างเริ่มดีขึ้น ผมก็ตามมาถึงบาสเตเนนี่ และผมสังเกตว่าเขาเร่งความเร็วออกจากโค้ง 8 ได้ดีจริงๆครับ มันเป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าผมเสียเปรียบกว่าเขาเล็กน้อย แต่ผมก็แข็งแกร่งกว่าพวกเขาในโค้งอื่นๆเช่นกัน อย่างเช่นโค้งซ้ายที่ผมแซงเปกโก้ เมื่อถึงจุดนั้นแล้ว ผมรู้สึกว่าผมแข็งแกร่งมาก แต่ผมยังไม่ได้ลองทำมันมากพอครับ ดังนั้นบางทีรถแข่งของผมอาจจะดีมากๆก็ได้ อันดับออกตัวจาก grid ที่ 13 มันเป็นบทลงโทษอย่างหนักมากครับสำหรับผม แต่เราก็สามารถเอาตัวรอดได้ครับในสนามนี้ ครั้งต่อไปมันจะยากขึ้นแน่นอนครับ หากผลมันเป็นแบบนี้อีก สนามนี้เรามีการเปลี่ยนแปลง setup เมื่อวันศุกร์และเราก็เลือกทิศทางผิดไปเล็กน้อย แต่เราก็กลับมาได้ในวันเสาร์แต่มันก็สายไปแล้วครับ จากการที่ผมต้องออกสตาร์ทจากอันดับที่ 13 จากนั้นเราจึงเปลี่ยนการตั้งค่าอิเล็กทรอนิกส์ การแข่งขัน sprint race ครับ มันเป็นครั้งแรกเลยแหละครับ ที่ผมรู้สึกดีมากกับรถแข่ง ก็เป็นคำพูดของมาร์ค มาร์เกซครับ หลังจากที่ควบ 2 โพเดียมในอันดับที่ 2 เมื่อวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เห็นแบบนี้แล้วผมเชื่อเลยครับว่า แฟนๆของมาร์ค มาร์เกซนี่ดีใจกันยกใหญ่แน่ๆเลย เมื่อเห็นผลงานของมาร์ค มาร์เกซในสนามที่ผ่านมา ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการรายงานข่าวสารในวงการโมโตจีพีที่ผมจะนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันอย่างเป็นประจำ สุดท้ายนี้ครับก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆกดไลค์กดติดตาม 94 Gaming กันด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ